โครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ปีการศึกษา 2566 โรงเรียนบ้านน้อยพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครราชสีมาเขต 5 โรงเรียนบ้านน้อยพัฒนาได้ดำเนินงานตามโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน เพื่อสนองแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ที่พระราชประสงค์ให้ประชาชนชาวอำเภอด่านขุนทดมีความอยู่ดีกินดีขึ้น ให้มีภาวะทางโภชนาการที่สมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง ให้นักเรียนมีอาหารกลางวันรับประทานอย่างเพียงพอ และถูกต้องตามหลักโภชนาการ และให้นักเรียนทุกคน บุคลากรในโรงเรียนและชุมชน ได้เรียนรู้เรื่องเกษตร การปศุสัตว์ การประมง และการจัดการที่ดี การดำเนินการด้านนโยบายและกำกับดูแล มีการจัดทำแผนงานโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ กำหนดผู้รับผิดชอบ และมีแนวทางการปฏิบัติงานที่ชัดเจน ส่งเสริมให้นักเรียนได้ศึกษาดำเนินการ มีแผนพัฒนาการอย่างยั่งยืน มีการประเมินความรู้ของนักเรียนที่ได้เข้าร่วมดำเนินการ ใช้จ่ายงบประมาณโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการติดตามด้านการใช้จ่ายงบประมาณอย่างสม่ำเสมอ มีการส่งเสริมการดำเนินการด้านสหกรณ์ มีการนำความรู้สู่ชุมชนภายในโรงเรียน มีการประกอบอาหารภายในโรงเรียนเพื่อให้นักเรียนได้รับประทาน 2. ผลสัมฤทธิ์การดำเนินโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ การดำเนินโครงการเลี้ยงไก่พันไข่ โรงเรือนเลี้ยงไก่พันไข่มีความสมบูรณ์ จุได้เพียงพอกับจำนวนที่เลี้ยง มีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม ระบายอากาศได้ดี มีการจำกัดมูลไก่และไม่มีกลิ่น ผลผลิตที่ได้มากกว่า70%มีการจัดสรรเข้าโรงอาหารบางส่วน มีความยั่งยืนในการดำเนินการสามารถดำเนินการได้ตลอดปี มีการส่งเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชนรอบโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ การดำเนินโครงการเลี้ยงปลาดุก บ่อเลี้ยงปลาดุกมีความสมบูรณ์ ไม่รั่วซึม เพียงพอต่อจำนวนปลาที่เลี้ยง มีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม มีการจัดการน้ำทิ้งที่ดี อัตราการรอดสูง และมีขนาดโต มีความยั่งยืนในการดำเนินการ สามารถดำเนินการได้ตลอดปี มีการส่งเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชนรอบโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ การดำเนินโครงการด้านการเกษตร พืช มีความสมบูรณ์ของแปลงผัก มีหลายชนิด เช่น ผัก สมุนไพร ไม้ผล มีการปรับปรุงอินทรีย์วัตถุ และการจัดทำน้ำหมักชีวภาพ ผลผลิตที่ได้มากกว่า70%นำเข้าโรงอาหารบางส่วน มีความยั่งยืนในการดำเนินการ มีการแปรรูป และดำเนินการได้ตลอดปี มีการส่งเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชนรอบโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ การดำเนินโครงการเพาะเห็ดนางฟ้า มีความสมบูรณ์ของโรงเรือน มีปริมาณเพียงพอต่อจำนวนก้อนเห็ด มีมาตรการด้านสิ่งแวดล้อม มีการป้องกันเชื้อรา ผลผลิตที่ได้มากกว่า 0.3 กิโลกรัมต่อก้อน การดำเนินการมีความยั่งยืน สามารถดำเนินการได้ตลอดปี และมีการแปรรูป มีการส่งเสริมความรู้ให้แก่นักเรียนและชุมชนรอบโรงเรียน นักเรียนทุกคนได้เรียนรู้ การนำระบบสหกรณ์ไปใช้ดำเนินการ มีการประชุมร่วมกันเพื่อกำหนดเป้าหมาย มีการจัดตั้งกลุ่มกิจกรรมเพื่อดำเนินการตามแผนงานในแต่ละกิจกรรม 3. การดำเนินการด้านงบประมาณ มีการจัดทำบัญชีคุมเงินโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ การจัดทำบัญชีต้นทุนกิจกรรมทางการเกษตรของโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ การจัดทำบัญชีคุมผลผลิตกิจกรรมทางการเกษตร การจัดทำบัญชีต่างๆ ถูกต้องและเป็นปัจจุบัน คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา โรงเรียนบ้านน้อยพัฒนา เห็นคุณประโยชน์ของโครงการอาหารกลางวันหลวงพ่อคูณปริสุทโธ การสนับสนุนทุกภาคส่วนของโครงการนี้ ที่ทำให้นักเรียนรับประทานอาหารอย่างเพียงพอถูกต้องตามหลักโภชนาการ และได้เรียนรู้เรื่องการเกษตร ปศุสัตว์ ประมง และทักษะการจัดการ ขอขอบคุณครับ